วันที่ 26 ตุลาคม 2566 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่มอบอุปกรณ์ของใช้เด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า 3 เดือน จำนวน 5 ราย ในชุมชนเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยความร่วมมือระหว่างบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ได้จัดโครงการมอบอุปกรณ์ของใช้เด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า 3 เดือน ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ ชุมชนวัดไทร ชุมชนวัดศรีบัวบาน ชุมชนคูเมืองสุพรรณ ชุมชนวัดป่าเลไลยก์ และชุมชนวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ